อุ๊งอิ๊งจ่อลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีช่วงกลางถึงปลายการหาเสียงบอกต้องไม่ประมาทใครแม้จะเป็นโนเนมชี้การเลือกตั้งใหญ่ท้องถิ่นไม่เหมือนกันเพราะในพื้นที่รู้ไม่เลือกตามกระแส เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นายสรวงศ์เทียนทอง สส.สระแก้วเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชาญพวงเพชรมาลงสมัครนายกอบจ.ปทุมธานีในนามพรรคเพื่อไทยว่าเป็นความประสงค์ของนายชาญที่อยากจะลงในนามพรรคเพื่อไทยและพรรคมีกฎชัดเจนว่าการส่งผู้สมัครลงท้องถิ่นจะต้องมีมติเอกฉันท์ของสสในพื้นที่ซึ่งในจังหวัดปทุมธานีเรามีสสแค่1คนเราจึงต้องฟังผู้สมัครด้วยซึ่งผู้สมัครแต่ละคนลงความเห็นตรงกันว่าจะส่งนายชาญพวงเพชรเราจึงตัดสินใจส่งเมื่อถามว่าหากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างอดีตนายกอบจ.ปทุมธานีมาลงสมัครในนามคนรักปทุมหรือในนามพรรคก้าวไกลแข่งกับพรรคเพื่อไทยมองว่าจะเป็นการตัดคะแนนกันหรือไม่นายสรวงศ์กล่าวว่าเป็นการตัดคะแนนกันเองอยู่แล้วซึ่งจะเห็นได้จากการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาแต่เท่าที่ติดตามก็เห็นว่าพรรคก้าวไกลยังไม่ส่งลงในนามพรรคส่วนจะช่วยใครข้างหลังหรือไม่นั้นตนไม่ทราบแต่เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในระยะเวลาที่เหลืออยู่อีก40กว่าวันเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเทคะแนนมาให้เรามากที่สุดเมื่อถามย้ำว่ามองว่าหากพรรคก้าวไกลมาหนุนพลตำรวจโทคำรณวิทย์จริงๆจะส่งผลให้พรรคเพื่อไทยเจอศึกหนักหรือไม่นายสรวงศ์กล่าวว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเลือกตั้งใหญ่ไม่เหมือนกันเพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาจะทราบว่าใครทำอะไรใครมีผลงานอะไรบ้างแต่การเลือกตั้งใหญ่ voter บางคนไปทำงานนอกพื้นที่เขาจึงไม่ทราบว่าสสในพื้นที่ทำอะไรบ้างทุกอย่างจึงไปตามกระแสเป็นส่วนมากแต่เมื่อเป็นการเลือกตั้งในท้องถิ่นจริงๆผมว่าคนในพื้นที่รู้ว่าใครทำอะไรใครไม่ทำอะไรใครปฏิบัติตัวอย่างไรซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าน่าจะมีผลแต่เราก็ไม่ประมาทใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครอิสระผู้สมัครโนเนมหรืออะไรก็ตามเพราะเมื่อลงสนามการเลือกตั้งแล้วเราจะมองข้ามไม่ได้นายสรวงศ์กล่าวก็ถามว่าจะมีโปรแกรมที่แกนนำพรรคจะช่วยผู้สมัครในการหาเสียงหรือลงพื้นที่หรือไม่นายสรวงศ์กล่าวว่ามีโปรแกรมของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะลงพื้นที่2รอบคือช่วงกลางของการหาเสียงและช่วงปลายของการหาเสียงแต่ทั้งนี้ต้องดูตารางของนายชาญด้วยว่า เขาเซตไว้อย่างไร